ทักทายเพื่อนๆยามเช้าครับ สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาอย่างหนักเมื่อคืนนี้นะครับผม ตื่นมาเช้านี้ก็น้ำท่วมเลยนะครับผม เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะครับผม ตกอย่างหนักเลยนะครับผม โอ้ น้ำเต็มทุ่งนาเลยนะครับผม ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ประมาณเที่ยงคืนตี 1นะครับผม จนถึงเช้านี้ยังไม่หยุดตกเลยนะครับผม ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตกนะครับผม ตกอย่างหนักเลยนะครับเมื่อคืนนี้ ทั้งฝนทั้งลมนะครับผม ตกมาทีเดียวมีน้ำเลยนะครับผม น้ำเต็มทุ่งนาเลยนะครับทุกคน ถือว่าตกแรงมากนะครับผมเมื่อคืนนี้นะครับผม ทักทายกับบรรยากาศเช้านี้ ทักทายเพื่อนทุกท่านนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมด้วยครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ